สุภมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา บรมราชินีศรีกษัตรา จักรีสมัย ถวายพระพร ทั่วล่าประชาไทย สิระน้อมสวัสดิ์ชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายวิสุทธิ์ธรรมเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และข้าราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง